สายรีบขึ้นบ้าน อะไรจะดีไปกว่าการที่เรามี boost เหลืออยู่ วันนี้แก้วจะพาคุณผู้ชมมารับชมการตีวอริกแล้วก็จะพาไปปล้นกันครับเพราะเรามี boost เดี๋ยวแก้วจะเล่นหลากหลายสูตรเลยครับเพราะว่ามี boost ก็มีชัยไปกว่าครึ่ง เริ่มที่วอรีนครับเราอยู่ในแคนนี้นะครับก็จะเจอบ้านลำดับที่1เลยนะครับเราไม่กลัวเนาะถึงแม้ว่าบ้านเรานะครับจะอยู่อันดับที่3แต่เราก็สามารถที่จะไปตีบ้านลำดับที่1ได้อย่างชิวๆเพราะเรามีบูธบ้านนั่นเองทำให้ทหารอาคมเครื่องจักรผู้กล้าเป็นเรื่องสูงสุดของบ้าน17นั่นเองโดยสูตรที่ใช้นะครับก็จะใช้กองทัพแม่มดก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์มานะครับว่าอยากเห็นแก้วเล่นกองทัพแม่มดอีกครับได้เลยเดี๋ยวแก้วจัดให้นะครับบอกเลยว่ามันแน่นอน ก็เราไปโจมตีกันนะครับแก้วเล็งๆไว้แล้วนะครับบ้านนี้เนี่ยเป็นบ้านที่ไม่มีฐานแคนครับโดยแก้วยูลีกในแคนที่ไม่สูงมากนะครับทำให้เขาไม่ค่อยใส่ฐานเฝ้าแคนกันนะครับบางทีแก้วเองก็ลืมใส่เหมือนกันเดี๋ยวเราจะใช้แผ่นไหวนะครับลงไปที่เสาลาวากันเนาะก็ปล่อยลงไปนะครับแล้วก็ใช้สายฟ้าลงไปนะครับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นะครับแบบนี้เลย ก็จะโจมตีได้แล้วนะครับแล้วก็อาวุธที่โจมตีแบบกระจายที่เป็นเสาลาวาพังลงไปนะครับที่เหลือก็ไม่ยากแล้วนั่นเอง เราใช้ระเบิดครับลงไปด้านขวาเพื่อที่จะเปิดกำแพงเข้าไป และแก้วใช้ เครื่องยิงเดือดล็อกก่อนเลยเนาะ เราปล่อยคิงลงไปก่อนนะครับแก้วปล่อยคิงลงไป เป้าหมายของเราคือจะให้คิงไปด้านขวาและเข้าไปด้านในนะครับเราใช้ควีนลงไป ตรงนี้เลยนะครับปล่อยเครื่องยิงเดือดล็อกแก้วปล่อยน้ำยาโครงกระดูกลงไปหมดเลยนะครับเพราะเราเป็น กองทัพโครงกระดูกนั่นเองและใช้แม่มดลงไปนะครับเป็นหน้ากระดาน แล้วปล่อยปูนะครับภาคพื้นดินลงไป แก้วปล่อยเจ๊เข้าไปด้วยเลยโครงกระดูกเพียบเลยนะครับจังหวะนี้เราเสกไป100 ตัวเลย ก็มาดูกันว่าจะโจมตีได้มากน้อยเพียงใด คิงของแก้วนะครับอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ด้านในนะครับใกล้จะตายลงไปแล้วแต่ปูนะครับไม่ขึ้นไปทำให้แก้วใช้ถ้าไม่ตายไม่ได้นะครับก็เลยใช้ตรงนี้เลย เปิดกำแพงนะครับแล้วก็ไปต่อเครื่องยิงเดือล็อกยังไปต่อได้นะครับแต่ว่า ทางฝั่งของบ้านนะครับไม่ได้เปิดกำแพงไว้ให้ ปูเสียท่าไม่ตายไปนะครับก็จะไปด้านล่าง แล้วก็ไปด้านบนครับทางฝั่งของแม่มด กับโครงกระดูกนะครับก็เสกเยอะเลยนะครับแต่ปัญหาเกิดนะครับเราจะได้บ้านหรือไม่หรือว่าเราจะได้แค่ดาวเดียวนะครับอุตสาห์เอ็กโชนะครับว่า ID นี้นี่เป็น ID ที่รีบขึ้นบ้านนะครับแล้วก็มี ทางฝั่งของบูธอยู่เนาะก็มาดูกันนะครับว่าแก้วจะคว้าชัยได้หรือไม่ ปัญหาเกิดนะครับปัญหาเกิดเราไม่มีใครโจมตีบ้านนะครับมีควีนเข้าไป ควีนจะโจมตีได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเราต้องโจมตีกับ กำแพงก่อนนะครับถึงจะเข้าไปได้ ควีนเจอกำแพงนะครับโอ้โห แม่มดแก้วนะครับละลายหายไปเพียบเลย ควีนสู้ไหวไหมเราใช้ทำให้ตายเลยนะครับเพื่อที่จะเร่งจังหวะโจมตีกำแพงให้พังไวขึ้นแล้วก็ไปโจมตีบ้านครับบ้านก็จะพังลงไปนะครับยังเหลือแม่มดอยู่นะมาดูกันครับว่ากองทัพแม่มดของแก้วจะเผด็จศึกได้หรือไม่ แม่มดอยู่ด้านซ้ายนะครับเจอกับหอคอยระเบิดโอ้ไม่สู้ดีนะพอหอคอยระเบิดครับมันโยนระเบิดมานะครับตายเป็นหมู่นั่นเองควีนเข้าไปช่วยนะครับแล้วก็จะไปด้านบนอีกปัญหาของเราคือเวลานะครับเราจะทันเวลาหรือไม่กับเวลาที่เหลืออยู่อีก30วินาทีนะครับเราอาจจะไม่ทันเวลานะครับทางฝั่งของแม่มดจะเข้าไปโครงกระดูกขึ้นไปช่วยนะ แล้วเราก็จะไปด้านขวานะครับโดยเวลา20วิชมว่าแก้วจะทันเวลาไหมแต่โครงกระดูกครับด้านนอกจะขึ้นไปนะครับเหลือ 1% นะครับโครงกระดูกเข้าไปแล้วและเข้าไปที่ ห้องทดลองนะครับได้ไหมโครงกระดูกจัดไปนะครับเราได้3ดาวโดยทำการใช้สูตร กองทัพโครงกระดูกนั่นเองแล้วก็เป็นบ้านรีบขึ้นบ้านนะครับที่เราอยู่ลำดับที่3ในวอลลีนครับแต่เราสามารถที่จะขยับขึ้นไปตีบ้านลำดับที่1ได้เป็นอะไรที่แก้วภูมิใจมากๆเลยนี่ โอเคเราตีวอลเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปปล้นกัน2ตานะครับแก้วเตรียมสูตรไว้แล้วนะครับโดยแก้วจะรบตรงนี้ออกก่อน แล้วก็โดดสูตรที่1มานะครับแบบนี้เลยซื้อทหารแคนก่อนเลยนะครับสูตรที่2เราจะเล่นนักข้องหองครับเดี๋ยวแก้วจะพังชมนะครับไป control กันนะครับบนลีกอะไรก็ไม่รู้นะครับเป็นลีกแชมเปี้ยน2ครับเราต้องทำให้ได้3ดาวเพื่อที่จะเก็บโบนัสดาวนั่นเองเดี๋ยวแก้วขอหาบ้านที่มีทองคำและน้ำม่วงอย่างละประมาณ1ล้านเนาะเราจะตีกันนะครับเพื่อที่จะเอาให้คุ้มเลยนะครับไหนๆก็ตีแล้วขอรวยๆหน่อยเนาะ ก็หาบ้านสักครู่หนึ่งเนาะไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่นะครับ 900,000 แต่ว่ายังไม่ถึงนะเป้าหมายของเราคืออย่างละ1ล้านนะครับจะเจอหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องมาดูกันครับว่าจะเจอไหม 400,000 ครับยังไม่ได้เลย ก็ไปต่อเนาะ โอ้ทำไมมีแต่บ้านจนๆนะเราต้องการบ้านรวยๆนะครับมีไหมแถวนี้ โอเค แก้วอาจจะต้องลดสเปคลงนะครับจาก1ล้านนะครับเหลือ 800,000 700,000 ได้ไหมเพื่อที่จะได้ตีได้ไวขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็ไม่ถึงเนาะ2ล้านนะครับก็ตีบ้านหลังนี้ละกันก็จะเป็นบ้าน17ที่บ้านทรงไม่สวยเลยนะครับแต่เราเข้าไปนะครับเราจะดูว่าเราจะจอดตรงไหนได้บ้างนะครับซึ่ง บ้านจะยิงมานะครับแล้วก็ เราจะเข้าไปนะครับแก้วมองว่า เราตัดทางด้านขวานะครับแล้วเข้าด้านซ้ายค่อนข้างดีเลย ก็แก้วใช้ปูนะครับเป็นภาคพื้นดินไปปูลงไปนะครับแล้วก็ใช้บอลลูน นางฟ้าลงไปนะครับดูเหมือนว่า ระเบิดเมกาจะ ทำงานไปแล้วนะครับเป็นกระสุนด้าน เขายังไม่ได้เข้ามาซ่อมนั่นเอง ก็จะโจมตีด้านข้างครับแล้วเราก็ไปได้ฟรี ฉะนั้นครับเราจะเข้าไปเราตัดทางได้แล้วนะครับเราจะเข้าด้านซ้าย ด้านซ้ายนะครับเราใช้มังกรน้อยลงไป2ตัวนะครับเพื่อที่จะตัดทาง และแก้วปล่อยธนูลงไปสัก2ตัวสิ ช่วยตัดทางหน่อยเนาะและใช้ระเบิดครับเปิดกำแพง เพื่อที่จะเข้าไปด้านในนั่นเองแล้วเราใช้ฐานลงไปนะครับเป็นคิง ควีนครับดึงปูมา และใช้ปุ๊กปิ๊ก นักขว้างหอกลงไปนะครับปล่อยบอลลูนลงไปเป็นนักกระดานเช็คลูกโป่งสี ดำนะครับแล้วก็ใช้ เครื่องยิงกองกำลังลงไปได้นะครับเดี๋ยวแก้วค่อยปล่อยเข้าไปแล้วปล่อยยาบ้าระเบิดลงไปก่อน เราใช้ระเบิดลงไปก่อนเนาะแล้วเราใช้เครื่องยิงกองกำลังเข้าไป เพื่อที่จะยิงไปด้านในนะครับแล้วก็ใช้ ยาบ้านะครับลงไปเพิ่ม เราใช้แช่นะครับลงไปที่บ้าน และใช้ skill คัมภีร์ตะได้นะครับเราแช่ให้หมดฤทธิ์ก่อนเนาะ เราใช้ skill คัมภีร์ตะเลย ก็แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้ยาบ้าลงไป จากนั้นครับเราจะเข้าไปนะครับก็จะใช้น้ำยากระโดดครับลงไปด้านบน แล้วก็จะปล่อยน้ำยาบ้านครับลงไปที่นักขว้างหอกเลย แล้วเราใช้เจนครับลงไปด้านล่างขึ้นไปด้านบนเนาะ เราแช่ไปที่เสาละวาเจแล้วก็ ปืนใหญ่เด้งดึงเลยนะครับเพราะว่ามันโจมตีอย่างหนักเลย เราแช่ไปเพิ่มนะครับด้านบน แล้วแก้วไปขวานลงไปเก็บไปทันเวลาเจ๊เข้าไปนะครับเราใช้ถ้าไม่ตายเจ๊ได้นะถ้าจำเป็นนะครับก็จะใช้ถ้าไม่ตายเจ๊ เดี๋ยวแก้วรออีกนิดนึงก่อนละกัน โอเคแก้วใช้ถ้าไม่ตายเจ๊เลย ก็ปา โล่ออกไปนั่นเอง แล้วก็เหลือในข้องหอนะครับปัญหาคือเวลานะครับเราอาจจะไม่ทันเวลา แก้วนั่นละเข้าหัวมานะครับไม่ได้ใช้เลย เจ๊ขึ้นไปนะครับแล้วก็ตายลงไป เราใช้มินเนี่ยนลงไปได้นะครับเพื่อที่จะเก็บให้ทันเวลา คนเถื่อนลงไปนะครับแล้วก็นั่นละเข้าหัวนะครับเราไม่ได้มีไว้ฆ่า ทางฝั่งของผู้กล้านะครับเรามีไว้เก็บสิ่งก่อสร้างนะครับถูกต้อง <laughs> โอเค เดี๋ยวแก้วปล่อยลงไปด้านขวา แล้วก็ปล่อยลงไปด้านบน ปัญหาคือเวลานะครับเราจะทันเวลาไหมถ้าไม่ได้3ดาวนี้เคยเลยนะ แก้วปล่อยลงไปด้านซ้ายแบบนี้เลย ก็เหลือเวลา20วินะครับที่เราจะขึ้นไป แล้วขว้างหอกน่าจะขว้างไปถึงนะด้านบน ใช่ไหมเพราะมันหาแค่4ช่องนะครับใช่นะครับ แล้วเราก็จะเข้าไป13วิสุดท้ายนะครับ เราจะเป็นยังไง10วิสุดท้ายนะครับก็ได้3ดาวหรือเปล่าได้เนาะเป็นไงโหดไหมพอบ้านของเรานะครับมีบูธนะครับก็จะโจมตีได้ดีเลยนะครับกับการที่เราเล่นสายรีบขึ้นบ้านเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับก็จะใช้สูตรที่ 2 ของสูตรที่เราจะไปปล้นกันนะครับก็จะเป็นสูตรมังกรไฟฟ้านะครับนี้เลย เดี๋ยวแก้วจะพาไปซิ่งกันนะเราจะไปซึงสายซิ่งกันนะครับก็จะหาบ้านที่รวยๆเลย ก็หาอย่างละ1 ล้านเนาะ โอเคบ้านนี้ได้นะครับก็จะมีอย่างละ 900,000 นะครับเดี๋ยวจะเข้าไปนะครับเราต้องดูเครื่องกวาดอากาศนะครับว่าเป่าไปด้านไหนจะภาพนะครับเป่าไปล่างซ้ายกับด้านบนครับจะเข้าจากด้านบ้านไปก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเข้าด้านไกลจากบ้านก็คือด้านขวานะครับแล้วก็เราจะโจมตีป้อมผู้2ป้อมนะครับก็อาจจะเป็นด้านล่างกับด้านบนครับหรือด้านล่างกับด้านซ้ายนะครับได้หมดเลย ฉะนั้นแก้วคิดว่าแก้วจะ ยิงป้อมผู้ไปนะครับแบบเฟียสนะ ก็จะปล่อยควีนไปตรงนี้นะแล้วก็ยิงไปโอ้ได้แค่ป้อมเดียวนะครับเขินเลย แล้วก็ใช้มังกรไฟฟ้านะครับลงไปหน้ากระดาน เราปล่อยเรือลงไปได้นะครับเราปล่อยปูเจ้าชาย แล้วก็ใช้ ยาบ้าลงไปนะครับ3คนเลย เพื่อเร่งมังกรไฟฟ้านะครับให้เคลื่อนที่ไวขึ้นและโจมตีแรงขึ้นจากนั้นใช้ท่าไม้ตายของปูเลย เพื่อที่จะเข้าไปนะครับที่บ้าน แล้วเราก็ใช้ยาบ้าลงไปตรงกลาง แก้วปล่อยเจนะครับไปด้านขวาแต่จะต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีทางฝั่งของสารวานครับจี้มาได้ และเจใช้ท่าไม่ตายเลยนะครับก็จะ ปาโลกไปนะครับเราใช้แช่ไปที่สารวานนะครับด้านบน แล้วก็แช่ไปที่สารวานด้านซ้ายเทียบ้าลงไปตรงกลางเจ้าชายใช้ท่าไม่ตายเลย โอเคเราไปต่อเนาะเจยังอยู่นะครับก็จะลงไปได้นะครับแล้วก็จะลงมาด้านล่าง ได้ไหม ได้ละกัน แล้วก็จะไปต่อนะครับด้านบน แล้วก็จะไปต่อนะครับแล้วก็จะขึ้นไปเหลือสารวัตรด้านล่างนะครับแต่เราเหลือฐานเยอะเลยนะครับก็น่าจะโจมตีได้ไม่ยากนั่นเอง ก็จะลงไปนะครับแล้วก็จะ ไปนะครับเหลือ2สิ่งก่อสร้างนะครับเป็นเอ็กโบและสารวานนะครับก็ได้ฟ้าลงไปนะครับปู่มีนกหัวสนีนะครับมาเป็นตัวแท้งเราได้สารวานนะครับแล้วก็ไปต่อที่เอ็กโบก็สามารถที่จะคว้าสามดาวได้นะครับเป็นไงคุณผู้ชมทุกสูตรนะครับเราเล่นได้หมดเลยนะครับเมื่อเราเป็นสายรีบขึ้นบ้านนะครับก็จะได้เล่นทุกสูตรเลยนะครับแล้วก็ได้เล่นฐานตันเหมือนกับคนที่เป็นบ้าน17ตันเลยนะครับแต่ปัญหานะครับมันมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือ เมื่อ boost หมดนะเนี่ย boost ของแก้วเหลือกี่วันเหลือ7ชั่วโมง8ชั่วโมงครับถ้า boost หมดเนี่ยแก้วก็นึกไม่ออกครับว่าจะเล่นอย่างไรนะครับน่าจะได้เล่นแต่สูตรเดิมๆนะครับอย่างเช่นมังกรเล่นจนเบื่อนะเพราะว่าทางเรานะครับไม่ได้มีเลเวลที่สูงขึ้นในสูตรอื่นๆนั่นเอง ใช่นะครับฐานบางตัวมันจะไม่ได้อัปเกรดเนาะทำให้เราจะเล่นได้แค่บางสูตรนั่นเอง ก็เป็นข้อเสียไปนะครับแต่ว่าจากคอมเมนต์ที่คุณผู้ชมคอมเมนต์กันนะครับก็มีหลายท่านที่เล่นสายรีบขึ้นบ้านนะครับบอกว่ารีบขึ้นบ้านแล้วขึ้นไปนะครับสามารถที่จะอัปเกรดได้ไวกว่าสายปกติเนาะก็คุณผู้ชมเป็นสายรีบขึ้นบ้านหรือสายบ้านตันก็สามารถที่จะพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับวันนี้แก้วลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ